ข่าวชุมชนบ้านฉาง สนับสนุนโดย วงพาณิชย์ค้าของเก่า ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า สี่ แปด สอง แปด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า แปด สอง แปด สอง ห้า อัชราบิวตี้ช็อป ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง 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 เก้า ศูนย์ สาม แปด หก เก้า ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมข่าวสารสื่อสาระของทีมข่าวชุมชนบ้านฉางนะครับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับมารับชมนะครับภาพบรรยากาศในการนะครับพิธีสถาปนานะครับคณะกรรมการบริหารนะครับนายกสโมสรโรตารี่ภาคนะครับสามสามสี่ศูนย์ปีบริหารสองพันห้าร้อยห้าสิบหกถึงปีบริหารสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับและผมก็มายืนอยู่กับนายกรับเลือกนะครับ สโมสรโรตารี่บ้านฉางของเรานะครับนั่นก็คือคุณสุเมธนาเจริญนะครับก็ตอนนี้กำลังจะเข้าไปทำหน้าที่นะครับในการบริหารสโมสรโรตารี่อำเภอบ้านฉางนะครับเดี๋ยวผมจะทำความรู้จักกับท่านนายกโรตารี่คนใหม่นะครับ สวัสดีครับท่าน นายกสโมสรโรตารี่บ้านฉางนะครับในปีวาระการบริหารประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในฐานะที่คุณสุเมธนาเจริญได้รับเลือกจากสมาชิกสโมสรโรตารี่อำเภอบ้านฉาง ในมุมมองของคุณสุเมธนาเจริญมีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาสโมสรโรตารี่บ้านฉางของเราอย่างไรบ้างครับ
อันดับแรกนะครับต้องขอบคุณไปยังมวลสมาชิกสโมสรโรตาเรียน หรือสโมสรโรตารี่ ของบ้านฉางเนี่ยสนับสนุนให้ผมมานั่ง เป็นผู้บริหารเกี่ยวกับ ดูแลนะครับในปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ท่านนายก สมชายวสุอนันต์กุล ในปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และท่านก็เป็นมาสองสมัย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้ผมก็ได้รับ นะได้รับเกียรติจากมวลสมาชิกโรทาเรียน มอบหมายให้ทำหน้าที่ของ นายกสโมสรโรตารี่ซึ่งวันนี้จะมี การพิธีสถาปนา คณะผู้บริหารของสโมสรโรตารี่ที่โรงแรมจอคู่ซิตี้ในเรื่องนี้ก็ต้องกวากผ่านนะครับของ การนำเสนอในเรื่องของการ จะเข้ามาบริหารเนี่ยก็คงต้องเรียนนะครับว่า สโมสรโรตารี่เป็นสโมสรเป็นองค์กรสาธารณกุศล ซึ่งทำหน้าที่เขาเรียกการบำเพ็ญประโยชน์เหนือตนเอง ปีนี้มีคำคติพจน์ ร่วมใจโรตารี่ มอบสิ่งดีๆแก่ชีวิตนะครับ ก็ถือว่าเป็นการก้าวข้ามก้าวผ่านในวาระต่างๆอย่างต่อเนื่องยังไงก็ตามต้องขอขอบคุณนะครับในการ ที่ได้มีโอกาสในการทำหน้าที่ในปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมวลสมาชิกได้มอบหมายก็จะพยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดพิธีการสั้นๆนะครับส่วนใหญ่เราก็มีการพบปะ ได้เรียนเชิญสมาชิกสโมสรต่างๆในภาค สามสามสี่ศูนย์ ที่ เราคุ้นเคยและใกล้ที่สุดนะครับก็อยู่ในย่านของสมาชิก สโมสรจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีจังหวัดชลบุรีประมาณนี้
ในฐานะที่ท่านนะครับไม่ใช่จะเป็นแค่นายกสโมสรโรตาเรียนเท่านั้นนะครับท่านก็ยังมีหน้าที่ในการบริหารทั้งงานชุมชนไม่ว่าจะเป็นทั้งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านฉางใช่ไหมครับ
ครับในฐานะเป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบ้านฉางนะครับ
แล้วก็อีกหลาย หน้าที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทั้งนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดระยองเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมรับชมภาพบรรยากาศในการแต่งตั้งสถาปนานะครับนายกสโมสรโรตารี่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับในภาค สามสามสี่ศูนย์ นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมภาพบรรยากาศกันแล้วท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านนายกสโมสรโรตาเรียนบ้านฉางนะครับคุณสุเมธนาเจริญมาณที่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมในฐานะที่เป็นอดีตนายกสโมสรโรตารีบ้านฉางนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านนายก สุเมธนาเจริญนะครับที่ได้มาทำหน้าที่เป็นผู้นำของสโมสรโรตารีบ้านฉางในปีบริหาร ห้าหกถึงห้าเจ็ด ซึ่งทุกปีนั้นสโมสรโรตารีบ้านฉางเนี่ยจะมีการเลือกนายกนะครับเพิ่งทำหน้าที่เป็นนายกสโมสรทุกปีนะครับส่วนใครที่จะได้เป็นนายกสองสมัยสามสมัยติดกันนั้นก็อยู่ที่สมาชิกอยู่ที่ผลงานที่เขาทำออกมานะครับซึ่งเราก็ เป็นสโมสรที่บำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมกันมาตลอดนะครับทั้งเรื่องของสากลเช่นเรื่องโปลิโอนะครับแล้วก็ภายในพื้นที่นี้เราก็ให้ทุนการศึกษาแล้วก็ให้รถเข็นกับผู้พิการยากไร้ทั้งอำเภอบ้านฉางที่ผ่านมาท่านนายกสโมสรท่านสมชายวสุวรรณกุลท่านก็ ให้เรื่องเครื่องกรองน้ำนะครับแล้วก็หม้อของต้มน้ำร้อนเพื่อที่จะใช้ปรุงอาหารในในการทำเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือทำก๋วยเตี๋ยวนะครับที่ถูกสุขลักษณะคือ ไม่มีตะกั่วเจือปนนะครับเพราะนั้นสโมสรโรตารีบ้านฉางก็ทำกิจกรรมต่างๆมากมายวันนี้เรายินดีครับที่เราได้ นายกสุเมธนาเจริญเป็นผู้นำของเราขึ้นมาอีกคนหนึ่งครับ
ผมในนามผู้ว่าการภาคทาตีลีธีระประเสริฐผู้ว่าการภาคสามสามสี่ศูนย์โรตารี่สากล ในโอกาสสถาปนาคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ในปีนี้ ผมขอแสดงความยินดีต่อท่าน นายกสุเมธนาเจริญ และคณะกรรมการบริหารทุกท่าน ขอให้นำพาสโมสร ก้าวไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายแห่งโรตารี่ของเรา และก็สามารถสร้างผลงานอันเป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชนทั่วไป และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคณะกรรมการบริหาร รวมทั้งมิตรโรตาเรียนทุกท่านของสโมสรโรตารี่บ้านฉาง จะมีความสุขต่อการให้บริการ และขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นทุกท่าน
ค่ะ ดิฉัน ผู้ช่วยผู้ว่าการภาค นุจรีถนอมสุขสันต์ ปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ดิฉันเป็นผู้ช่วยปีของท่านสมชายวสุอนันตกูลนะคะ แล้วก็ยินดีกับ ท่านนายก คนใหม่นะคะ ท่านสุเมธนาเจริญนะคะ ท่านเป็นคนที่ ตั้งใจทำงาน ระหว่างที่ท่าน ไปทำหน้าที่กับ นายกคนเก่านะคะ ท่านสมชาย ท่านก็ไปด้วยกันตลอด ดิฉันเห็นความมุ่งมั่นในการทำงานของท่านนายก สุเมธนาเจริญนะคะ ท่านเป็นคนตั้งใจทำงานจริงๆค่ะ แล้วก็สนใจทุกอย่างในเรื่องของโรตารี่ ท่านแสวงหาเรื่อง คุณงามความดีไม่ว่าจะเป็น ทำเพื่อสังคมทุกอย่าง ท่านสุเมธเป็นคนตั้งใจจริงๆ ดิฉันขอแสดงความยินดียินดีด้วยนะคะ
ท่านนายอำเภอบ้านฉาง ท่านผู้ว่าการภาค ท่านอดีตผู้ว่าการภาค ท่านผู้ช่วยการภาคท่านนายก ท่าน โรตาเรียนแอนสุภาพบุรุษ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผม นายกสมชายวสุยินดีเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ ในการสถาปนา ให้กับ สโมสรโรตารี่บ้านฉางภาคสามสามสี่ศูนย์ของเราวันนี้ ขณะนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดการประชุมณ บัดนี้ครับ
ดีใจค่ะที่จะได้พาลูกไปไหนได้ไม่งั้นก็ต้องอุ้มเขา
เป็นบุคคลต้นแบบในการสนับสนุนกิจกรรม
ครับ
จ้ะ
ในการกระทำ
ก็ป่วยอะไรอยู่ครับ
นะสนับสนุน
เขารู้ไม่รับรู้อะไรสักอย่าง
ในเรื่องของสโมสรเป็นอย่างดีวันนี้มีผู้ที่จะ
เป็นผู้หญิงอายุสิบสี่แล้ว
ครับ
เออก็เลี้ยงก็อยู่กันสามคนแม่ลูกอ่ะ
มารับนะครับ มารับ
ครับ
เกียรติบัตรนี้
ค่าแพมเพิร์สเดือนนึงเกือบสี่พัน
ในจำนวนสามท่าน
ครับขอบคุณขอบคุณโรตารี่ผ่านด้วยครับ
ต้องถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นต้นแบบโดยเฉพาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สมาชิกโรทาเรียนนะครับวันนี้
ขอให้รวยๆมากนะคะ
ท่านอยู่กับสโมสร
การเป็น นายกสโมสรโรตารี่เนี่ยนะเป็นเรื่องที่ผมว่าจะต้อง เป็นคนเสียสละนะเป็นคนเสียสละในการทำงานเพราะว่าต้องเหนื่อยมาก งานต่างๆเนี่ยประชุมทุกทุกวันเออทุกอาทิตย์อาทิตย์ละวัน เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นเนี่ยต้องเป็นคนที่เสียสละแล้วก็เหนื่อย ผมว่าเหมาะสมแล้วที่ได้เลือกที่ได้เลือกเอ่อพี่สุเมธนาเจริญมาเป็นการที่พี่สุเมธนาเจริญมาเป็นนายกครั้งนี้ผมว่า ถูกเลือกถูกคนเพราะพี่สุเมธเป็นคนเสียสละและเป็นคนของสังคมอยู่แล้วนะครับครั้งนี้ก็ผมก็ ยินดีทั้งตัวพี่สุเมธที่รับความไว้วางใจกับจากมวลมิตรโรตารี่และยินดีกับมวลมิตรโรตารี่ที่ได้คนมาทำงานและก็ได้พี่สุเมธเข้ามาเป็นเป็นนายกครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับ